Hi อ้าว เด็กๆหายไปไหนหมดคะเนี่ย ไปไหนคะเด็กๆ เข้าห้องได้แล้ว Are you ready to learn English with Teacher O? สวัสดีค่ะเด็กๆ Good morning class. วันนี้ครูจะมาสอนเรื่อง Western Culture วัฒนธรรมตะวันตกหรือของเจ้าของภาษา นักเรียนลองเดาสิคะว่าเราจะเรียนเรื่องอะไรกัน ตอบได้ไหมคะ ครูมีคำถาม Today what day is it? สายป่านว่าไงคะ It's Monday. ถูกค่ะ แต่ยังไม่ใช่นโมว่าไงคะ Chinese New Year ยังไม่ใช่ค่ะ ภูสิทธิ์ว่าไง ยังไม่ใช่ค่ะ แต่ก็ถูกนะคะ วันนี้วันที่ 14 กุมภาพันธ์ อินทัศน์ I don't know. ไม่ทราบเหรอคะ คนอื่นล่ะคะว่าไงโชกุนกับภูมิเก่งมากค่ะ Today is Valentine's Day. ครูจะมาสอนวัฒนธรรมเรื่องวันวาเลนไทน์ ก่อนอื่นเราไปรู้ประวัติวาเลนไทน์ก่อนนะ วันนี้ครูมีแขกพิเศษด้วย จะมาสอนเรื่องประวัติวันวาเลนไทน์ให้พวกเราฟัง ไปดูกันนะคะว่าครูเชิญใครมา เราจะเรียนเรื่อง Happy Valentine's Day หัวข้อ Culture ตรงกับสาระที่2 ภาษาและวัฒนธรรม ตรงกับตัวชี้วัดอะไรนั้นนักเรียนอ่านเองนะคะ เมื่อเราทราบแล้วว่าวันนี้เราจะเรียนเรื่องอะไรกัน งั้นเข้าสู่บทเรียนกันเลยค่ะ เพื่อตอบแทนที่นักเรียนทุกคนเก่งมากวันนี้ ครูมีสติกเกอร์หัวใจมอบให้ทุกคนเลย ใครอยากได้ยกมือขึ้นค่ะ เอาไปเลยค่ะ สายปาน โชกุน ภูสิทธิ์ นโม อินทัช ภูมิ เก่งมากค่ะเด็กๆ วันนี้ครูจะมาสอนนักเรียนเรื่อง Happy Valentine's Day เราไปเรียนรู้ประวัติวันวาเลนไทน์ อย่างที่ครูบอกไว้ตอนต้น ว่าวันนี้ครูมีแขกพิเศษด้วย จะเป็นใครนั้นนักเรียนไปชมเลยค่ะ เขาจะมาเล่าประวัติวันวาเลนไทน์นักเรียนฟัง นักเรียนลองไปฟังดูนะคะว่า ประวัติวันวาเลนไทน์เกิดขึ้นมาได้อย่างไร ฟังแล้วรู้สึกเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวมาตอบคำถามครูนะคะ Good morning. How are you today? ครูเป็นสีนะคะ วันนี้ครูเป็นสีจะมาเล่าประวัติวาเลนไทน์ให้นักเรียนฟังค่ะ ไปติดตามชมและรับฟังกันเลย
นักบุญวาเลนไทน์หรือที่เรารู้จักกันในนามของเซนต์วาเลนไทน์เป็นนักบุญชาวคริสเตียน ชื่อวาเลนตินุส อยู่ที่กรุงโรม ในช่วงศตวรรษที่ 3 ซึ่งตอนนั้นกรุงโรมถูกปกครองโดยจักรพรรดิที่ชื่อว่าคอดิอุส แต่จักรพรรดิกลับมีนิสัยชอบข่มเหงผู้อื่นทำให้ไม่เป็นที่รักของประชาชนเท่าไร เพราะด้วยความบ้าอำนาจต้องการสร้างกองทัพให้ยิ่งใหญ่ จึงสั่งให้ผู้ชายชาวโรมันสมัครเข้ามาเป็นทหาร แต่ไม่มีใครมาสมัคร จักรพรรดิคอดิอุสเลยออกกฎหมายห้ามไม่ให้มีการแต่งงานหรืองานหมั้นใดๆเกิดขึ้น ทำให้ประชาชนไม่พอใจ รวมทั้งนักบุญวาเลนไทน์เองด้วยนักบุญวาเลนไทน์จึงได้จัดการแต่งงานให้กับคู่รักหลายคู่ขึ้นอย่างลับๆ โดยภายในงานนั้น จะมีเพียงเจ้าบ่าวเจ้าสาวและท่านนักบุญเท่านั้น ที่กระซิบทำพิธีอย่างเงียบๆ โดยที่ต้องคอยเงี่ยหูฟังเสียงการเดินตรวจตราของทหารด้วย และนักบุญยังคงทำต่อไปเรื่อยๆ แม้จะมีกฎหมายห้ามแล้วก็ตาม จนแล้วจนเล่านักบุญผู้เปี่ยมไปด้วยอุดมการณ์และศรัทธาในพลังแห่งความรัก ก็ยังคอยสนับสนุนให้คนมีความรักอยู่ตลอด แต่มีอยู่คืนหนึ่ง ขณะที่กำลังทำพิธีแต่งงานอย่างลับๆ เซนต์วาเลนไทน์เกิดได้ยินเสียงของทหารที่เดินไปมา โชคดีที่คู่บ่าวสาวสามารถหนีออกไปจากโบสถ์ได้ทัน แต่นักบุญวาเลนไทน์ถูกทหารจับตัวไว้ โดยนำไปขังและทรมานอย่างแสนสาหัสจนกระทั่งวันหนึ่ง มีหนุ่มสาวมาแอบเยี่ยม พร้อมทั้งโยนดอกไม้และกระดาษข้อความให้เป็นกำลังใจผ่านทางช่องหน้าต่างของคุก ด้วยความเชื่อและศรัทธาในนักบุญวาเลนไทน์ หนึ่งในนั้นเป็นลูกสาวของผู้คุม ชื่อจูเรีย มีหน้าตาสะสวย แต่ตาบอดทั้งสองข้างตั้งแต่เกิด ผู้คุมผู้เป็นพ่อได้อนุญาตให้เข้าไปเยี่ยมนักบุญข้างในได้ จึงคอยนำอาหารไปให้นักบุญ วาเลนตินุส หรือเซนต์วาเลนไทน์ได้เล่าเรื่องประวัติศาสตร์ต่างๆ สอนเลขและเล่าเรื่องพระเจ้าให้ฟัง ทำให้จูเลียสามารถรับรู้สิ่งต่างๆในโลกนี้ได้ โดยคำบอกเล่าของวาเลนตินุส และช่วงวาระสุดท้ายของชีวิตวาเลนตินุส ขณะที่กำลังขอพรต่อพระเจ้าพร้อมกับจูเลีย ได้เกิดปาฏิหาริย์ขึ้น เพราะจูเลียสามารถมองเห็นได้เป็นครั้งแรก และเรื่องนี้ได้แพร่หลายไปทั่วราชอาณาจักร วาเลนตินุส เสียชีวิตในวันที่ 14 กุมภาพันธ์ คริสต์ศักราช 270 ทั้งนี้ก่อนที่วาเลนตินุสจะถูกประหารชีวิต โดยการถูกตัดศีรษะ ได้ส่งจดหมายฉบับสุดท้ายถึงจูเลีย โดยลงท้ายว่า From your Valentine จูเลียจึงได้ปลูกต้นอัลมอนด์สีชมพูไว้ใกล้หลุมศพของวาเลนตินุสจนทุกวันนี้ ต้นอัลมอนด์สีชมพูจึงได้เป็นตัวแทนแห่งรักนิรันดร์และมิตรภาพอันสวยงาม แก่นักบุญผู้เสียสละชีวิตของตัวเอง เพื่อแสดงออกถึงพลังแห่งความรักและมิตรภาพของมนุษย์ ผ่านมาพันกว่าปีแล้วที่ผู้คนทั่วโลกต่างก็เฉลิมฉลองและสืบทอดวัฒนธรรมวันวาเลนไทน์กันมา โดยการยกย่องให้เป็นวันแห่งความรักที่ผู้คนหนุ่มสาวจะแสดงความรักแก่กัน แต่ก็ต้องไม่ลืมว่า เจตนารมณ์ของเซนต์วาเลนไทน์เพียงอยากให้คนในสังคมมีความรักให้แก่กัน ไม่เพียงคู่รักหนุ่มสาวเท่านั้น แต่รวมไปถึงความรักทุกรูปแบบที่สังคมจะมีให้แก่กัน วันวาเลนไทน์นี้ขอให้ทุกท่านมีความสุขสมหวังทุกประการ แล้ว
เป็นไงบ้างคะเด็กๆ ใครมีคำถามคะ ไม่มีนะคะ ฉะนั้นเรากลับไปเรียนต่อกับครูโอเลยค่ะ เป็นไงบ้างคะเด็กๆ ขอบคุณครูเพ็ญศรีนะคะ ที่มาให้ความรู้เรื่องประวัติวันวาเลนไทน์ ฟังแล้วรู้สึกเป็นไงบ้างคะ ซาบซึ้งไหมคะ เพราะฉะนั้นเจตนารมณ์ของวันวาเลนไทน์ก็คือ การแสดงออกถึงความรักในรูปแบบทุกรูปแบบใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นครูมีคำถามว่า What should you take a culture from Valentine's Day in your age? ซึมซับหรือรับวัฒนธรรมในวันวาเลนไทน์ให้ถูกต้องเหมาะสมกับอายุตัวเองยังไงคะ นโมค่ะ Make a card for mom หนูจะทำการ์ดไปบอกรักแม่ค่ะครู สายป่านว่าไงคะ Give chocolate to friends หนูจะมอบช็อกโกแลตให้กับเพื่อนค่ะครู ดีมากจ้า อินทัศน์ว่าไงคะ I want a girlfriend โอ้ ได้นะคะ อินทัศน์แต่ยังไม่ถึงเวลาค่ะ ตอนนี้โฟกัสเรื่องเรียนก่อนนะคะ ต่อไปเราจะมาดูตัวอย่างที่เหมาะสม ที่นักเรียนสามารถรับเอาวัฒนธรรมของวันวาเลนไทน์มาประพฤติปฏิบัติตนให้เหมาะสมกับวัยได้ จากคลิปวิดีโอนี้ เป็นตัวอย่างของการแสดงความรัก ความเป็นมิตรภาพระหว่างเพื่อน ไปชมกันเลยนะคะ ว่าเขาทำอะไรกันบ้างในวันวาเลนไทน์ไปชมเลยค่ะ
Little Fox.
Valentine's Day. Today is Valentine's Day. Lucy gave me a card. Happy Valentine's Day. Tony gave me a lollipop. Be mine. Maggie gave me a chocolate bar. Best friends. Chuck gave me a purple candy. You are sweet. Susie gave me a red flower. Friends forever. I gave everyone pink cupcakes. Happy Valentine's Day, everybody. I love you.
บ้างคะเด็กๆ หลังจากชมคลิปวิดีโอแล้ว นักเรียนสรุปได้ว่าไงบ้างคะ The good examples from video clip are
Number 1. Give a card to friends and write some good too. Number 1. Give a card to friends and write some good too.
มอบการ์ดให้กับเพื่อนและเขียนคำอวยพรดีๆ
2. Give a lollipop to friends. 2. Give a lollipop to friends.
มอบลูกอมหรืออมยิ้มให้กับเพื่อน
3. Give a chocolate bar to friends. 3. Give a chocolate bar to friends.
มอบช็อกโกแลตให้กับเพื่อน
4. Give a candies to friends. 4. Give a candies to friends.
มอบลูกกวาดสีสวยๆให้กับเพื่อน
5. Give a red flowers to friends. 5. Give a red flowers to friends.
มอบดอกไม้สีแดงให้กับเพื่อน
6. Give some cupcake to friends. 6. Give some cupcake to friends.
และสุดท้ายในคลิปวิดีโอนะคะ ก็คือการตอบแทนเพื่อนๆ ด้วยการให้ขนมคัพเค้ก นี่คือตัวอย่างที่นักเรียนสามารถทำได้ และเป็นสิ่งที่ดีที่นักเรียนสามารถรับเอาวัฒนธรรมวันวาเลนไทน์มาใช้ให้เหมาะสมกับวัยและอายุของนักเรียนนะคะ All of things that they give each other means ใช่แล้วค่ะ สิ่งที่เขากระทำ สิ่งที่เด็กๆเห็นในคลิปวิดีโอก็คือ การแสดงออกถึงความรัก และมิตรภาพดีๆระหว่างเพื่อนนั่นเอง ต่อไปครูจะมาสอนนักเรียนทำของขวัญให้กับเพื่อนหรือคนที่รัก นักเรียนสามารถเอาของขวัญชิ้นนี้ไปมอบให้กับเขาเพื่อสร้างความประทับใจ และแสดงออกถึงความรักและมิตรภาพดีๆที่นักเรียนมีกับเขา ไปดูกันก่อนนะคะ ก่อนอื่นไปตรวจสอบก่อนว่านักเรียนนำอุปกรณ์มาครบหรือเปล่า เรามาเช็คกันค่ะว่าอุปกรณ์ที่นักเรียนนำมามีอะไรบ้าง สิ่งที่ครูสอนวันนี้เรียกว่า a bunch of love หรือช่อแห่งความรักนั่นเอง มีอะไรบ้าง เช็คอุปกรณ์กันนะคะ ข้อ 1 กระดาษสีสำหรับทำกรวยและดอกไม้ ควรจะเป็นคนละสีกัน กระดาษแข็ง รูปวงกลมหรือทรงกลม ข้อ 2 กรรไกร ไม้บรรทัด ดินสอ และกาว ข้อ 3 อุปกรณ์ตกแต่งอื่นๆ เช่น ริบบิ้นผ้า สติกเกอร์ เมื่ออุปกรณ์นักเรียนครบแล้ว เราไปลงมือทำกันเลยค่ะ ชมคลิปวิดีโอการทำอุปกรณ์ A Bunch of Love ได้เลยค่ะ เด็กๆ ไหนครูขอชมผลงานสิ A Bunch of Love เด็กๆเป็นไงบ้าง สายป่านค่ะ ว้าว เยี่ยมมากค่ะ โชกุนภูสิทธิ์ โอ้สวยจังเลย นโมค่ะ เยี่ยมมากค่ะนโม อินทัศน์กับภูมิก็เก่งมากๆค่ะ เด็กทุกคน good job อย่างนี้ต้องให้รางวัลแล้วค่ะ เอาสติกเกอร์หัวใจกันไปเลย หลังจากที่เด็กสามารถทำชิ้นงานได้แล้ว แล้วก็นำชิ้นงานนี้มาส่ง หลังจากเด็กๆได้ทำ A Bunch of Love ไปแล้ว นักเรียนอย่าลืมส่งการบ้านครูด้วยนะคะ การบ้านวันนี้คือ ให้นักเรียนนำ A Bunch of Love ที่ทำไปมอบให้ใครก็ได้ ถ่ายภาพประทับใจ นำมาติดบนใบงาน เขียนบรรยายใต้ภาพสั้นๆ เป็นภาษาอังกฤษ และอย่าลืมส่งการบ้านครูด้วยนะคะ วันนี้ครูสิทธิ์ค่ะ Attention class. Thank you, Teacher O. See you later.